สวัสดีค่ะ หงนะคะ จาก Page ใช้ดีบอกต่อค่ะ วันนี้มาเจอกันในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ เป็นเห็นหงเห็นหลายๆคนทำวิดีโอนี้กันไป เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากทำบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเปิดกระเป๋าเจนเอง เดี๋ยวก่อนติดให้มันสวยงาม คือจริงๆอ่ะเห็น นี่เปิดกระเป๋าเจนะคะ คือจริงๆอ่ะเห็นว่าหลายๆคนอ่ะเขาทำวิดีโอนี้กันไปแล้ว ก็คือว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้าง พกอะไรไปไหนมาไหนบ้าง แต่ด้วยความที่เจ้อะเป็นคน คือหงอ่ะเป็นคนของเยอะ แล้วก็แบบกระเป๋าใหญ่อะไรเงี้ย กว่าจะเก็บ ถ้าเปิดทีก็แบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้ว่า เออ ก็เห็นเขาทำกันอ่ะเนอะ ก็เลยเอออยากลองทำบ้างนะคะ เผื่อใครจะได้ไอเดีย แล้วก็กระเป๋าเนี่ยมีหลายใบ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์แบบประมาณแบบเนี้ยทั้งนั้นเลย ประมาณเนี่ยใบเนี้ยนะคะ เพราะว่าเป็นคนของเยอะอย่างที่บอก วันนี้เนี่ยช่วงเนี้ยคือใช้ใบนี้บ่อยมาก อันนี้คือลองชอม นี่ อันนี้คือลองชอมนะคะ เป็น เอ่อ กระเป๋าที่เพิ่งได้มาไม่นานนี้จากน้องชายนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นแบบมันเห็นเต็มใบเปล่าอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอขยับกล้องออกไปเผื่อว่ามันจะได้เห็นแบบเต็มเต็มใบเนาะ อ่า ปึ๊บ โอเค น่าจะเห็นเต็มใบมากขึ้นนะคะ อ่ะ นี่ กระเป๋าเจ้ คือใบนี้นะคะ กระเป๋าใบนี้เนี่ย น้องชายซื้อมาให้ แต่ว่าเจ้ก็ เขาเรียกอะไร จำชื่อรุ่นจำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าได้มาแล้วก็แบบไม่ได้เก็บซองเก็บอะไรไว้ เก็บไว้แต่การ์ด คือกระเป๋าเนี่ยเขาจะมีการ์ดอันนี้มาให้ด้วย นะคะ ข้างในก็จะบอกว่ามันคืออะไรวิธีรักษาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่ได้ว่าละเอียดชื่อรุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเขามีชื่อรุ่นก็ไม่รู้อะการนี่คือมันคือภาษา อ๋อนี่ไง textile trim with cowhide นะคะ เป็นหนังวัว คือกระเป๋าอันเนี้ยหลายๆคนก็คงรู้จักอยู่แล้ว ตรงเนี้ยมันจะเป็นผ้า เป็นผ้า เขาเรียกผ้าอะไรอะเป็น textile อะเขาไม่ได้บอกว่ามันคือผ้าอะไร แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นหูหิ้วกับไอตัวปิดเนี่ยจะเป็นหนังวัวนะคะ ซึ่งสีนี้เจ๊ชอบมากเลย มันจะเป็นแบบแดงเข้ม ทีนี้มาดูกันข้างใน ข้อเสียของกระเป๋าลองชอมคือ มันไม่มีฐานกระเป๋า ทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนกระเป๋าที่แบบเป็นถุงช้อปปิ้งอ่ะ มันจะยวบหมดเลย พอใส่ทุกอย่าง พอใส่ของลงไปปุ๊บ ทุกอย่างกองอยู่ก้นกระเป๋า เจ๊ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ เอ่อ เอา ตัวที่แบบจัด จัดระเบียบในกระเป๋าอะมานะคะ ทีนี้อันนี้คือไม่ได้จัดมาก่อนเลยนะ จะมาเปิดให้ดูเลยว่ากระเป๋าที่พกมีอะไรบ้าง ของลองชอมเนี่ยเขาจะมี เนื่องจากกระเป๋าเขาเป็นแบบอุ้ย กระเป๋าเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหม เขาก็จะมีช่องเล็กๆอยู่ด้านนี้ ช่องเล็กๆ เดี๋ยวจะหยิบของในช่องเล็กให้ดูก่อน ช่องเล็กๆแบบอยู่ข้างๆกระเป๋านะคะ ในช่องเล็กนี้ก็จะมี ขนม <laughs> หนึ่งซอง มี อันนี้ สายวัด ซึ่งซื้อจากไดโซมาหกสิบบาท เอาไว้เผื่อเวลาไปลองรองเท้าไปลองชุดลองอะไรงี้แล้วแบบที่ร้านไม่มีสายวัดนะคะ ก็เอาไว้เผื่อติดตัวไว้มันเบาแล้วมันก็อันเล็กไม่ได้ใหญ่มาก มีนามบัตร ของตัวเอง นะคะ ให้ดูเว็บเดียวพอ นะคะ แล้วก็ นอกจาก ใบเล็กตรงนี้ช่องเล็กแล้ว ช่องเล็กก็จะเอาไว้ใส่เงี้ยของแบบนามบัตรใส่ ไอ สายวัดใช่ไหม แล้วก็ในกระเป๋ามีอะไรบ้างมาดูกัน สิ่งแรกคือกระเป๋าเงินสีแดงอันนี้ซื้อตลาดนัดร้อยกว่าบาท ด้านในกระเป๋าเงิน มีแต่บัตรไม่มีเงินเลยจ้า เงินไม่มีเพราะว่าเงินจะสอดซุกไว้ตามช่องต่างๆ ไม่รู้จะมีกระเป๋าเงินไว้ทำไม เอาไว้ใส่บัตรแหละ แต่จะไม่เปิดให้ดูนะว่ามีบัตรอะไรบ้าง มี ในกระเป๋าก็จะมีกระเป๋าสีดำอันนี้ อีกหนึ่งใบ ซึ่งกระเป๋าดำอันเนี้ยมันจะเป็นกระเป๋าของ มันจะเป็นกระเป๋าลูกของอีกใบหนึ่งเป็นชาวแอนคีดนะคะ แต่ว่าเจ๊ชอบมันเพราะว่ามันแบบมันทนดี มันเป็น พี วี ซี กันน้ำได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เจ๊ก็เลยอาจจะใส่พวกสมุดบัญชีพวกนี้ นะคะ เป็นพวกเอกสารสำคัญต่างๆ สลิปเงินเดือน ไม่รู้พกทำไม แล้วก็ตั๋วหนังเวลาไปดูแบบ แล้วยังไม่ได้แยกออกจากกระเป๋าก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้ก่อน ตั๋วหนังนี่คืออันนี้ นี่นะคะ หรือบางทีแบบ ออกจากออฟฟิศไปกินข้าวกลางวัน ก็จะเอาเงิน กับกระเป๋าตังค์ใส่ไว้ในนี้ เผื่อไปแบงค์เนี่ย เนี่ยคือกระเป๋าตังค์ไซส์มันใส่เข้าไปได้ เผื่อไปแบงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีแบบหยิบแต่เงินออกมาไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ไปเพราะมีสารพัดบัตรกลัวหายก็หยิบแต่เงินออกมาใส่เข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็แบบไปแบงค์ไปอะไรตอนกลางวันไปกินข้าวเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ใบนี้ เห็นไหมบอกแล้วว่าของเยอะ มีแว่นกันแดดหนึ่งอัน อันนี้ของเลแบน แว่นกันแดดที่ใช้อยู่เป็นประจำ สายชาร์จแบต ที่อยู่ข้างในนี้ หนึ่งอัน เพิ่งม้วนเมื่อกี้เลย เพราะว่าเพิ่งใช้เมื่อกี้แล้วก็แบบกระชากใส่เข้ามา ซึ่งจริงๆสายชาร์จแบตจะอยู่ในอันจิ๋วอีกอันนึง อยู่ในกระเป๋าอีกอันนึงอยู่ในนี้ ในนี้ก็จะมีอีกอันนึงที่แบบปลาบปลื้มมาก เพราะว่าเนื่องจากอย่างที่บอกไปว่าลองชอมอะทุกอย่างมันจะไปกองก้นกระเป๋า ดังนั้นก็เลยซื้ออันนี้มาเป็นที่จัดระเบียบกระเป๋านะคะ แสงมันจะมืดๆใช่ไหมอะ เพราะว่าเจ๊เปลี่ยนมุมเนอะกำลังตอนนี้กำลังพยายามหามุมที่ดีที่สุดอยู่ อันนี้คือเป็นที่จัดระเบียบกระเป๋าซื้อจากตลาดนัดหนึ่งร้อยบาท ใส่เข้าไปปุ๊บอะตอนแรกเนี่ยกระเป๋ามันจะเป็นเหี่ยวๆเงี้ย พอใส่ของแล้วปุ๊บทุกอย่างมันจะไปกองอยู่ตรงเนี้ยค่ะ พอมันไปกองปุ๊บอะเราเจ๊คลิกแบบควานหาเงี้ย มันก็เสียเวลาใช่ไหม ก็เลยไปซื้ออันนี้มาหนึ่งร้อยบาท จริงๆไม่รู้มันมีไซส์ใหญ่กว่านี้ไหม แต่นี้เจอไซส์นี้มาก็เลยเอามาใช้ก่อน พอใส่ลงไปแล้วมันก็หาของง่ายขึ้น ซึ่งไอกระเป๋าเนี้ยมันเจ๋งมากตรงที่ว่ามันเป็นแบบนี้นะเธอ มันมีซิปตรงนี้สองข้างที่มันแบบสามารถใส่ของได้ เดี๋ยวเรามาดูทีละช่องเนอะ ช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงทั้งหมดคือผ้าอนามัย <laughs> และคือจริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ควรโชว์ปะวะ แต่ว่าเออ เพื่อทุกคนในเพจ แล้วก็มียาแก้ปวดท้อง แล้วก็ช่องตรงเนี้ยก็ยังใส่ของได้อีกนะ ตรงเนี้ยที่เป็นตาข่ายตาข่ายอะค่ะ แต่เจ๊ไม่ได้ใส่อะไร ใส่อันนี้ก่อนเสร็จปุ๊บ ช่องนี้เป็นเงินพวกแบงค์ย่อยต่างๆ เถิบเข้ามา ตรงนี้เป็นซิป ช่องเนี้ยเจ๊จะเอาไว้ใส่พวกลิปสติก หรือว่า blush on แล้วก็แปรงที่บางทีเอาไปเติมระหว่างวันนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบเอากระเป๋าใหญ่ไปเอาไปเติมก็จะใส่ช่องซิปนี้ไว้ นี่เขาเป็นหิ้วอย่างนี้ได้ด้วยนะ เห็นไหม แล้วก็ช่องกลางเป็นช่องที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้มีอะไรบ้าง อันนี้มีสเปรย์น้ำแร่ที่เพิ่งไปซื้อไปซื้อมาวันนี้ ฉีดเลย สดชื่น คือยี่ห้อสกินไซรัปนะคะ เป็นสเปรย์น้ำแร่ อยู่ในนี้เพิ่งซื้อมายังไม่ได้เอาออก อ่ะ มีทิชชู่เปียก ที่ซื้อมาจากมัตสึโมโตะคิโยชิ ชอบมากพกติดตัวไว้เวลาเหงื่อออกเหนียวเหนียวอะไรเงี้ยก็จะแบบเอามาเช็ด มีกุญแจบ้าน กุญแจบ้านอยู่ในพวงนี้ คือมันจุมากจริงไอกระเป๋าลูกเนี่ย มีหวี หวีจากเซโฟล่าใช้มานานแล้ว ดีงามพกง่าย ผมไม่พันกัน เรียบลื่น โอเคมาก ชอบ มีสเปรย์ <coughs> สเปรย์เป็น fruit foot spray จากบูธ อันนี้คือเวลาใส่ผ้าใบหรือใส่รองเท้าส้นสูงแล้วไปในที่ที่ต้องถอดรองเท้าเราก็แบบเผื่อไว้ว่ามันจะมีกลิ่นหรืออะไรอย่างนี้มันก็ไม่โอเคที่เราจะแบบรบกวนคนอื่นด้วยกลิ่นเหล่านั้น เพราะฉะนั้นก็พกไว้ มันไม่ได้หนักมากด้วยแหละเลยพกได้ มีสิ่งนี้ Essence Studio Nail จาก Essence มันจะเป็นอย่างนี้ คือเวลาว่างไง นั่งรอมันจะเป็นปากกาแบบเนี้ย เห็นไหม มันจะเป็นปากกาเอาไว้แบบบำรุงจมูกเล็บ เวลานั่งรอนั่งเล่นเบื่อเบื่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็เอามาแบบถูๆ เอามาบำรุงจมูกเล็บ มีกล่องอันนี้ กล่องเล็กๆ อันนี้เอาไว้ใส่หูฟัง อันนี้ ยี่สิบห้า บาทซื้อที่ตลาดนัด นี่ใส่หูฟัง หูฟังอยู่ในนี้ ก็ม้วนเก็บให้เรียบร้อย ไม่แบบระระยงระยางพันกันอยู่ในกระเป๋า มีขนม ลูกอมที่ซื้อจากเซเว่น หมดแล้วในช่องใหญ่นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีช่องซิปอีกช่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วย เอาไว้ใส่ของได้อีก ซึ่งไม่มีอะไร แล้วก็มีช่องเล็กๆ ช่องเล็กๆตรงนี้อีกนะคะ ซึ่งเจ้เอาไว้ใส่พวกแบบของกระจุกกระจิกอย่างเช่นน้ำตาเทียม หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันจะหายากๆอะค่ะ ก็เอาไว้ในช่องเล็กนะ อ่ะ จบไปสำหรับกระเป๋าแทรกนะ ทีนี้ไอสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าแทรกเนี่ย ก็จะเป็นพวก power bank ซึ่งจริงๆควรจะอยู่ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้เอาใส่เข้าไปนะคะ power bank แล้วปกติก็ไม่ค่อยชาร์จ power bank อะไม่ค่อยพกด้วย เพราะว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองพกปลั๊กชาร์จแล้วไง ก็เลยไม่ค่อยชาร์จ power bank แต่ว่าถ้าชาร์จก็จะรู้สึกสะดวกขึ้น เห็นไหมของไม่เยอะ มีอีก มีอะไรอีก หมดแล้วที่เหลือเป็นเศษกระดาษ เศษขยะที่ควรจะทิ้ง เศษเหรียญต่างๆที่อยู่ในกระเป๋า คือจริงๆของเจ้พกไม่เยอะนะ แต่แบบมันเป็นเพราะว่าเจ้อะเคลียร์ของบ่อย คือสมมติว่าจะเปลี่ยนกระเป๋าทีนึงอะก็จะเคลียร์ทีนึง เปลี่ยน เปลี่ยนใช้ทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเคลียร์เคลียร์ขยะอะไรก็จะเอาออกไปจนหมดอะไรเงี้ย ขอเก็บเข้าไปก่อนนะ หมดแล้วเนี่ย เร็วมากเลยอะสิบกว่านาทีก็สามารถพูดจบได้ว่ากระเป๋าเจ้มีอะไรบ้าง เพราะว่าเจ้ทำไอ้เครื่องสำอางแยกไปแล้วไงว่าเจ้พกอะไรบ้างที่เป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง ซึ่งมันก็จะเยอะกว่านี้มาก แต่ว่าเจ้ไม่ได้หิ้วแบบไปไหนมาไหนตลอดเวลานะ บาง บางทีก็หิ้วบางทีก็ไม่หิ้ว แต่จะบอกว่าถ้าใครแบบรู้สึกว่ากระเป๋ารกหรืออะไรเงี้ย ไปซื้อมานะ ไอ้ที่จัดระเบียบกระเป๋าอะมัน work มากจริง เดี๋ยวนะ มีอะไรอีกไหมอะที่ต้องพูด ไม่มีแล้วล่ะ มันหมดละ มันมีแค่นี้แหละ มันมีพวกแบบของที่มันใช้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมือนกับแบบไม่ค่อยอยากพกอะไรที่มันหนักมากๆแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองนั้นอายุก็เยอะแล้วไหล่ก็จะทนได้อีกไม่นานเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่ายังคงแบกอะไรมากมายอยู่ ก็จะมีแค่นี้เองค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าไอ ไอกระเป๋า Longchamp เนี่ยช่องมันไม่เยอะมันมีช่องเดียวมันก็เลยไม่สามารถซุกอะไรได้เยอะไงนึกออกไหมคือถ้ากระเป๋ายิ่งช่องเยอะมันก็จะยิ่งซุกเยอะเนี่ยอันนี้คือพอดีเลยเต็มแล้วแล้วก็ถ้าสมมติว่าแบบอยากใส่กล้องก็จะใส่กล้องเพิ่มเข้าไปในนี้หรือกระเป๋ากล้องก็จะแบบบางทีไม่ได้เอากระเป๋ากล้องไปเอาแต่กระเป๋าใบนี้ไปก็จะเอากล้องอ่ะใส่ไปในนี้เลยนะคะนี่คือหมดแล้วกระเป๋าเจ้ ง่ายไหมเร็วไหมไม่มีอะไรเลยกระเป๋าเจ้คือแบบน้อยมากของอ่ะ นี่มีแค่นี้ค่ะ หมดแล้วนะจ๊ะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเจ้พกอะไรบ้างหิ้วกระเป๋าอะไรก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมไปคุยกันในเพจด้วยจ้ะเพจใช้ดีบอกต่อนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย